สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งคือศึกษาจากจิตใจ เราไม่สนใจที่จะศึกษาจากจิตใจอะไรอะไรก็อยากจะอ่านอยากจะฟังอยากให้คนอื่นบอก นี่มัน มันก็เป็นในความ ไม่รู้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน อยากแต่ให้คนอื่นบอกอยากแต่จะอ่านอยากแต่จะฟัง ไม่ศึกษา จากของจริง ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องความทุกข์ก็ศึกษาจากความทุกข์ที่มันมีอยู่ในใจจริงๆมัวแต่อ่านหนังสือเรื่องความทุกข์มันก็ยังไม่รู้จักความทุกข์ได้ถึงที่สุด ถ้าเราอยากจะรู้จักกิเลส ก็ศึกษา ลงไปที่กิเลสเมื่อมันมีกิเลส เดี๋ยวนี้คนมันโง่ มีกิเลสเกิดมันก็ไม่รู้ว่ากิเลสเกิดมันก็ไม่ได้ศึกษา แล้วมันก็ใช้กิเลสนั่นแหละ เล่นละครให้ให้ให้เป็นตัวละครให้เป็นผู้ใช้กิเลสเป็นผู้มีกิเลส มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ โดยไม่รู้ตัวว่ามีความโลภความโกรธความหลง อย่างนี้แล้วจะไปรู้จักกิเลสได้อย่างไร นั่นจึงมีกิเลสกันอยู่อย่างที่ไม่รู้ว่ามันเป็นกิเลส ทุกคนก็เคยเป็นอย่างนี้อาตมาก็เคยเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันชักจะรู้แล้วมันก็ขลาดมันก็กลัว ต่อกิเลสกลัวต่อความมีกิเลส เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้น คือระวังการเกิดแห่งกิเลส ก็เพราะว่ากลัวความทุกข์ เพราะกิเลสนำความทุกข์มาให้ กิเลสทั้งหลายก็มาจากอวิชชาหรือมิจฉาทิฏฐิ เราต้องกำจัดมันด้วยสิ่งที่ตรงกันข้ามคือสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ยินคำว่าสัมมาทิฏฐิก็รู้ว่ามันตรงกันข้ามกับมิจฉาทิฏฐิ โดยมากเรามีอะไรอยู่เป็นประจำ หรือว่าเมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา เราวินิจฉัยสิ่งนั้นด้วยสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ เรามีเงินมีทองมีข้าวมีของมีอะไรต่างๆด้วยมิจฉาทิฏฐิ หรือว่าด้วยสัมมาทิฏฐิ ถ้าเรามีด้วยมิจฉาทิฏฐิเราก็จะต้องยึดมั่นเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาสามีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะสิ่งนั้น มีเงินก็เป็นทุกข์เพราะเงินมี นาก็เป็นทุกข์เพราะนา มีสวนก็เป็นทุกข์เพราะสวนมีบุตรก็เป็นทุกข์เพราะบุตรมีภรรยาก็เป็นทุกข์เพราะภรรยา เหล่านี้เป็นต้น มีอะไรก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น เพราะว่าเรามีมันด้วยมิจฉาทิฏฐิ เพราะว่าเรามีมันด้วยสัมมาทิฏฐิ มันเป็นแสงสว่าง มันรู้ตามที่เป็นจริงมันไม่ยึดมั่นถือมั่น จะใช้จะกินจะทำจะเกี่ยวข้องอย่างไรก็ทำไปด้วยสัมมาทิฏฐิไม่ยึดมั่นถือมั่น มันก็ไม่เป็นทุกข์ หามาก็ไม่เป็นทุกข์มีไว้ก็ไม่เป็นทุกข์บริโภคใช้สอยก็ไม่เป็นทุกข์ มันจะสูญหายไปก็ไม่เป็นทุกข์ ก็แปลว่าไม่เป็นทุกข์ โดยประการทั้งปวง เพราะอำนาจของ สัมมาทิฏฐิ เมื่อท่านทั้งหลายเห็นประโยชน์ของสัมมาทิฏฐิเพียงพอแล้ว เราก็จะได้พูดกันถึง เรื่องสัมมาทิฏฐิคือเอามาใช้ให้ได้ เอามาให้เป็นประโยชน์ให้ได้ สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นอย่างถูกต้อง ก็หมายถึงความเข้าใจอย่างถูกต้องความเชื่ออย่างถูกต้องความรู้อย่างถูกต้อง ความมีหลักมีอุดมคติอะไรก็ถูกต้อง นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เรา จะคอยระมัดระวัง ให้มีสัมมาทิฏฐิอยู่ ตลอดเวลา อยู่ตามปกติธรรมดา ก็อยู่ในสัมมาทิฏฐิ เพราะอะไรจะเกิดขึ้นมา จะจูงไปหามิจฉาทิฏฐิ ก็มีสติควบคุมไว้ได้ ไม่ให้อารมณ์หรือเหตุการณ์นั้นๆจูงไปหามิจฉาทิฏฐิได้ ตัวอย่างเช่นเราไปคบหาสนทนา กับคนมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราระวังไม่ดี มันก็จะจูงเราไปเป็นมิจฉาทิฏฐิไปประพฤติชั่วไปทำชั่ว อย่างที่เป็นมากแก่ลูกเด็กๆที่ไปประพฤติชั่วไปทำชั่ว จนเกิดเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องแห่งอันธพาลเรื่องอะไรต่างๆนานา เพราะว่าเขาไม่สามารถจะควบคุม จิตใจของเขาให้มีสัมมาทิฏฐิอยู่ได้ ในเมื่อเขาไปสมาคมกับพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ฉะนั้นจะเพื่อรักษาสัมมาทิฏฐิไว้ท่านจึงสอนให้หลีกเลี่ยงก่อน ข้อแรกให้หลีกเลี่ยงซะก่อนอย่าเข้าไปใกล้พวกมิจฉาทิฏฐิ ทีนี้ถ้ามันจำเป็นจำเป็นจะต้องเข้าไปใกล้ มันมีเหตุการณ์บังคับให้เราต้องเกี่ยวข้องทำการงานเกี่ยวกับพวกนี้เราก็ระวังให้ดี อย่าให้เขาจูงจมูกเราไปได้ ที่นี่ที่ มันลำบากมากก็คือว่า มันเกิดขึ้นภายในใจ เมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้น ในความรู้สึก เช่นความอร่อยอร่อยเกิดขึ้นที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรก็ตาม ถ้าเราปล่อยไปตาม ธรรมดาไม่มีความรู้เพียงพอ มันก็หลงไหลในความอร่อย ยึดถือในความอร่อย ไปในรูปแบบหนึ่ง ถ้ามันไม่อร่อย เราก็ยึดถือไปในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วมันก็เป็นทุกข์เท่ากัน ยินดีพอใจมันก็เป็นทุกข์ไปแบบหนึ่ง ไม่ยินดีไม่พอใจยินร้ายมันก็เป็นทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง จะไม่เป็นทุกข์ได้ก็เมื่อก็ต่อเมื่อทำใจปกติ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย คือรักษาสัมมาทิฏฐิเอาไว้ได้ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เท่านั้นเอง นั้นจงหัด ฝึกฝนฝึกหัด ในการที่จะ กระทบกับอารมณ์ คนเรา มีการกระทบกับอารมณ์ ทางตาเห็นบ้างทางหูได้ยินบ้าง ทางจมูกได้กลิ่นบ้าง ทางลิ้นได้สัมผัสรับรสบ้าง ทางผิวหนังที่เบียดถูกันบ้าง ทางจิตที่คิดนึกขึ้นมาเองบ้าง มันมีตั้งหกทาง ที่จะกระทบกันกับอารมณ์ ถ้าอารมณ์มันรุนแรงก็เป็นการยากลำบาก ที่จะไม่ให้ครอบงำจิตใจเป็นไปในทางโง่ทางหลง เช่นความอร่อยมันก็ดึงไปในทางที่จะหลงไหลในความอร่อย ความไม่อร่อยมันก็ดึงไปในทางที่จะหลง เป็นเรื่องโกรธเรื่อง โกรธเคืองเรื่องขัดใจเรื่องเกลียดชัง นี่เราจึงมี เรื่องพอใจ เรื่องไม่พอใจ เรื่องรักเรื่องเกลียดเรื่องโกรธเรื่องกลัวเรื่องอะไรต่างๆ เพราะที่ เพราะความที่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง